สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะค่ะ สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกิน อากาศดีๆ มื้อนี้บ่ฮ้อนค่ะพี่น้อง พี่น้อง นึ่งปลา นึ่งปลาตำแจ่วยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง นี่แจ่วปลาแดกเฮา ได้ปลาแดกมาแต่บ้านน้องนัดเนาะ แล้วสิตำแจ่ว ผักล้นค่ะพี่น้อง เน้นผัก พี่น้อง กายฮ้อนๆ ได้แล้ว ผักเริ่มเปื่อย เดี๋ยวรอให้เปื่อยหลายกว่านี้ก่อนค่ะพี่น้อง ปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาแดก ข้าวคั่วฮะ แล้วสิตำแจ่วค่ะพี่น้อง หอมๆ พี่น้อง ปลาร้า ตัวขาวๆ เป็นตาแซ่บคือหยังพี่น้อง หอมค่ะ เป็นตอนๆ เลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง ซิกเนเจอร์พี่น้อง บักกอกค่ะพี่น้อง ใส่บักกอกนำ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ตำแจ่วเฮา รอปลานึ่งกับผักต้มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เน้นผักเนาะค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ กินแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ หอมๆ ค่ะพี่น้อง ผักขมค่ะพี่น้อง ผักขม ผักขมหน่อยบ่ ผักขมหน่อย ต้นผักขม เดี๋ยวสิต้มลวกผักขมกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง นึ่งปลา ต้มผักขมค่ะพี่น้อง ผักขมอ่อนๆ ดอกแคกับยอดมะระค่ะพี่น้อง ยอดมะระอ่อน อ้าว ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวเช้านำกันค่ะ นึ่งปลา โอ้ย ผักหลาย มาค่ะ กินข้าว เอิ้นพี่น้องเพิ่นกินข้าวนำนะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดา สวัสดีค่ะแม่ลูก โอ้ย สวยมากเลย อันดากินข้าวกับหยัง โน่ กินแตงโม ไปค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้เน้นผักอาหาร โอ้ ดูหัวข้าวดังกอกกันนี่ สวัสดีค่ะ
อันดาก็เป็นแซ่บกว่าหมู่เนี่ย
ว่า
โอ้ ผมเข้าปากทุกอย่างเออ
เดี๋ยว
ผมเข้าปากมัน อือฮึ ใส่มือ
แจ่วมาจากบ้านน้องนัดพี่น้อง นี่มันแจ่วอ่ะพิษ ปลาแดกมาจากบ้านน้องนัด
มาหมู่บ้าน
มาตำแจ่ว
ไม่ได้คุยแจ่วให้เบิ่ง
เสียงยำนะ เป็นแซ่บค่ะ ยำบักมะระพี่น้อง แล้วแต่เลยค่ะ เอาที่สะดวกไปสะดวกมัน ผู้ใดอยากฉีกก็ฉีก
อันให้ตักแจ่วให้ตักเอาแต่เปรียบประกอบ
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ มันประกอบคือสองมาแล้วค่ะ ที่เมเจอร์
เด้อ ได้ข่อยมาหมด
ตักไปให้ว่ามัน
<laughs> ฉีกว่าเป็นก็สิกินบักกอกตัวเอา จ้ะ ว้าวหมดเลยเหรอ เก่งมากเลยค่ะ ยับ
เชียร์เลย
เจียเลอะเลยเหรอ กิน
กินให้มันแล้วเท่ากัน
โอ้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 
เมื่อกี้หนูตด
โอ้
ยตดใส่ท่านผู้ชมเพิ่นจังไหนพุ่น เมื่อกี้หนูตรวจเพิ่นนะว่า เขาว่าแม่ป้อนเขา
มันลงมาจุก
ของกับปลา เนาะกินเลย
เออ
ดอกแค่ ดอกแค่มันจะไกลแล้วน่ะ
มาจะใส่
มันจะร้อยเอ็ดพุ่น อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นเด้อเนี่ย
มันก็ไกล
มาจะไกล
มันคือบ้านแค่แบบ
น่ะเออ
มีแต่ของมาจาก
มาจะไกลต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยปลาแดกกับมาแตะศรีสะเกษ
มาละก็มาจะที่จะ
เออมาลากับมาแตะศรีสะเกษ
ที่ละลาดละ
มาเก็บมาฝากมาว่านพี่น้อง ยังไม่เผาแล้วหนังขวบขวบเลยเป็นจะแซ่บครับ
มันก็กลางใต้จะเป็น
เป็นไงเมื่อถูกขางอ่ะ ง่วย ก็จะบาแอะ ก็เห็น
ว่าเอา
เอาก็เอาห้ามทำเป็นน่ารักเลย
เรื่องสันมันมีคนหาไม่รู้
ไม่เห็นนะคะ เจ็บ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 
แต่ว่ามันจะติดคอหนูเลยเออ
อ๋อแต่ว่ามันติดข้อหนูเลยเออ มันดูน้ำแหลกๆด้วยตั้งกินมันบางบ่ ติดข้อ
หนูกินอะไรมา
เริ่มเย็นดิ อิ่มแล้วปะ อิ่มแล้วเขาไปหาหน่อยต้นไปหน่อยกินข้าว
เอาไปลาไม่รู้นะ
ย่างไปหมดย่างดีมันเสียจางเขา
โอ้
เออไม่ออกแล้ว
ตามไปเลย อย่าไม่รู้
คนเมื่อในน้ำ
คุณที่คุณลูกโอ่งคุณ
ไม่เหลือเชื่อ เจ้าแซ่บดีว่ะ แต่พ่อย่าย เป็นเจ้า
เจ็บทั้งสองอย่าง
ไม่ไหนแบบนี้ถ้าโค้มไปในละลายในปากเลยเจ้า
อันดาไม่กินบักแตง
ก่อนแล้วกินข้าวกับกระดูกหมูเด้อ แม่ มาค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
ตื่นมากับว่าในล่างนี่
หวยจางว่ากินข้าวเลย
ตื่นมากินรวดกินเหรียญทั้งสีเอาสี กินเขาละ
ว้ายเอามาเล่นทำไม
เอามาจานเดียวก็ได้ดอกมาไปเปิดกินข้าวเหนียวก่อน
เอาไปไว้ใช่เอาไปไว้ใช่
อันปลาร้ามาแต่บาทขอรอบบอก
แม่นย่างเสียบเด้อพี่น้อง แจ่วแซ่บแซ่บคุณยายว่า ไปสิซุปบักเขือเลยแบบว่า ผลิตภัณฑ์ผักแบบเยอะมากก็เลยเดี๋ยวไปก่อน
ฮะ
ทำไมไฟห้ามเบิดจ้ะ
หมดสต็อกแล้วเนาะใหม่ไฟ
ว่านะ
อืม
โอ้เสียอีหลี
พอดีนะซ้ำมัน
พอดีจังได
พอดีกิน
อยากจะห่อนตั้งไฟ
โอ้ยแต่ว่าฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยเมื่อวานนี่เมื่อคืนกันว่าเที่ยงคืนก็ยังบ่ทันได้นอนอยู่เด้
31 องศากับเบิ่ง
โอ้ยร้อนมาก
ยังเปิดว่าบำบั
จ้า นอนบ่หลับ
แทบสิบ่ได้
มันฮ้อนแฮงเทิงอันหมาน้อยสองตัวก็สิปีนเข้าบ้านมานี่
มันก็ฮ้อนเข้ามัน
เออ
มันฮ้อนแล้วมัน
เอาไดโนเสาร์ไปอันตั้งไว้หน้าบ้านให้มันย้านมันย้านบ่บุ
แต่คือว่าสิกินแทบจะไม่กินหรอกนะ
มันบ่กินมันกินแต่บักแตง
ไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิปส่วนพี่น้องกินข้าวกับหนึ่งปลาต้มผักผลิตภัณฑ์ผักตำเจลมาจากศิลาลาดผู้ไหนนานหันหลังพี่ลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพอกันไหมเนาะ <laughs> ค่ะหลายๆเทียเพิ่นเบิ่นว่าต้นว่าก่อนแล้วกำลังผึ่งมาหนังสลัดอิ่มเรียบร้อยแล้ว กินก้อนหมู